ครับขอกราบสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับของช่องคนรักพระเครื่องนะครับ หรือว่าชมรมคนรักพระสมเด็จทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ผมนะครับนำพระสมเด็จนะครับ องค์ครูนะครับ หรือว่าพระสมเด็จองค์ที่สวยนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ4องค์นะครับ4รายการนะพี่นะคัดหัวสวยๆนะครับ มาแบ่งปันนะครับร่วมศึกษากันนะครับ วันนี้ก็ชมรมพระสมเด็จนะครับ หรือว่าพระสมเด็จนะครับ ก็มีสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่เลยสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ มีหลากหลายรายการเลยนะครับ หากใครชอบสนใจนะครับ หรือสอบถามกันเข้ามานะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาช่องทางนี้ได้เลยนะครับ คนรักพระเครื่องเหมือนเดิมนะพี่นะ0นะครับ972062344นะครับ หรือโทรเข้ามาที่สายถือตรงนะพี่นะ 0917521784 ได้เลยนะครับ และมีบริการเก็บเงินปลายทางพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ หากใครชอบสนใจรายการไหนนะพี่นะ โทรเข้ามาทักโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ราคาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ มาแบ่งปันนะครับ มีมาแบ่งปันประมาณ4รายการก่อนนะครับ ยามเย็นนะครับเขาเรียกว่ายามดึกแล้วกันยามดึกแล้วกัน วันนี้ก็ประมาณสัก3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มมาพบกันนะพี่นะ3 ทุ่มนะพี่นะของวันที่30มีนาคมนะครับ30มีนาคมนะพี่นะอ่ะเดี๋ยวชมองค์แรกก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์อกคุดนะนี่เลย นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์อกคุดเนี่ยต้องบอกก่อนว่า เป็นพระที่ค่อนข้างสวยนะครับ มีความธรรมชาติเลยนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมขอนั่งดีๆก่อนแล้วกัน นะพี่นะนะครับขอขยับตัวให้ดีๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะได้นะบอกกันแบบรายละเอียดเลยนะพี่นะนี่เลยนะองค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ จะเป็นพิมพ์อกคุดนะ เป็นพระที่ค่อนข้างเดิมสวยงามนะครับ วันนี้นะครับมากันพบกันเวลา3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มหน่อยๆหรือว่า2 ทุ่มประมาณนี้นะ ผมไม่แน่ใจเวลานะครับ ก็นำพระสมเด็จสวยๆนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ให้ชมกันนะครับ4รายการเลยนะพี่นะนะครับใครสนใจหรือว่าไม่สนใจไม่เป็นไรนะพี่นะก็มีแบ่งปันพี่นะสมเด็จวัดระฆังนะครับถือว่าเป็นสมเด็จพระจันโตพรหมรังสีนะครับ เป็นพระที่ค่อนข้างสวยงามเลยพี่นะ อันนี้นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับวัดระฆัง หรือว่าวัดคุณพรหมนะครับบางขุนพรหมพิมพ์อกคุดใหญ่นะครับอกคุดนะครับเศียรบาทนะครับอกคุดใหญ่เศียรบาทเลยนะครับเศียรนะครับเขาเรียกว่าเศียรบาทเศียรจะคล้ายๆเหมือนบาท นะครับ แล้วก็ มีนะครับอกที่จะนูนใหญ่ขึ้นมานะครับเอียงขึ้นมาเห็นไหมเอียงขึ้นมาก็จะเห็นอกนูนใหญ่ขึ้นมาแบบนี้เลยนะพี่นะครับเป็นพระที่สวยงามมากนะครับ ทักกันเข้ามาสอบถามราคากันได้เลยนะเป็นพระสมเด็จพิมพ์อกคุดใหญ่นะครับ นี่เลยนะครับ เนื้อหาก็จะประมาณนี้หาค่อนข้างยากนะพี่หาค่อนข้างยากเลยนะเป็นพิมพ์อกคุดนะครับอกคุดนะบอกผมอกคุดใหญ่นะครับเศียรบาทนะครับพิมพ์มีหูปะบ่าเลยนะ ผมส่องให้ดูนะครับส่องให้ดูนี่เห็นไหมนะครับเศียรเนี่ยของท่านเนี่ยจะกลมมนสวยเลยนะครับลีลีกลมๆเหมือนเศียรบาทนะครับ แล้วก็พระเกศของท่านเนี่ยหรือว่า เกศจะหลุดซุ้มเลยนะครับเขาเรียกว่าเกศหลุดซุ้มนะครับและซุ้มครอบแก้วเนี่ยซุ้มครอบแก้วเนี่ยการดูซุ้มครอบแก้วเนี่ยนะครับจะบางๆขึ้นไปเลยจะบางๆขึ้นไปสวยๆเลยเห็นไหมจะบางขึ้นไปสวยๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหม นะครับและดูนะครับไล่ฐานลงมาฐานลงมาก็ถือว่าเก่า นะครับเป็นมีความคมสวยเก่าธรรมชาตินะครับเห็นไหมมีความแก่งหนึกนุ่มนะครับอกจะนูนใหญ่เผยเรียกอกนี่เผยขึ้นมาเลยใหญ่เผยขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ แขนที่มีความคมชัดนะครับคมชัดนะครับการวางแขนนะครับระหว่างแขนจำแม่พิมพ์แม่นๆนะครับแบบนี้เลยนะครับผมให้ดูด้านข้างนะครับด้านข้างนะครับจะมีความแน่นนะครับในการกดขององค์พระนะครับกดลงไปนะครับบางองค์กดเบากดหนักนะพี่นะครับนี่เลยบางองค์กดเบาก็จะตื้นนะครับบางองค์กดหนักก็จะได้แม่พิมพ์คมชัดสวยเดิมนะครับวันนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดไปขออภัยด้วยนะครับนำมาเสนอให้4รายการนะครับพี่นะเห็นไหมดูเนื้อหานะครับเก่ามากๆนะครับก็จะออกแบบว่าเหมือนแบบ มีแลกหน่อยๆนะพี่นะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม นะครับดูความเก่าด้านข้างนะครับด้านข้างนะด้านข้างเห็นไหม นะครับนี่เลยด้านข้างสองข้างครับพี่นะด้านบนนะครับมุมด้านบน นะครับส่องให้ดูกันเลยนะครับเห็นแบบชัดๆกันไปเลย นะมุมด้านบนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมีความเก่านะพี่นะเดี๋ยวดูด้านล่างกัน นะครับดูด้านล่างกันนะครับด้านล่างก็มีความเดิมเก่าสวยเลยเห็นไหมนะครับแบบนี้นะครับถือว่าเป็นบางขุนพรหมที่ค่อนข้างฟอร์มดีเลยนะฟอร์มดีเลย1องค์นะครับใครสนใจนะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะครับบางขุนพรหมแบบนี้สวยมากๆนะเป็นพิมพ์อกคุดใหญ่ นะครับพิมพ์อกคุดใหญ่นะพระเดิมหูนี่ปะบ่าเลยไหมหูของท่านนี่ปะบ่าลงมาเลยหูข้างนี้จะยาวกว่าข้างนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับเก่าๆเลยนะพี่นะเนื้อหาเดิมๆเห็นไหมแล้วดูนะครับมวลสารนะครับมวลสารด้านในนะครับจะเป็นเขาเรียกว่า เป็นผงเขาเรียกว่าเนื้อว่านดอกไม้นะครับแล้วก็มีผงที่เจ ผงปัทมังผงมหาราชนะครับหลักๆของท่านเลยก็จะมีพวกปูนเปลือกหอยดินสอพองนะครับในการที่ ของท่านเนี่ยกว่าอาจารย์เนี่ยแต่ละบทมาเนี่ยนะครับจะมีพวกเขาเรียกว่า นะครับเขาเรียกว่าผงมหาราชนะครับในการเขียน และเขียนช็อกนะหรือว่า ปูนเนี่ยนะครับเพื่อที่จะลบผงเนี่ยนะครับวิชาลบผงของท่านเนี่ยมาทำกดเป็นเนื้อผงพระเนี่ยนะครับค่อนข้างยากนะรายการนี้แบ่งปันแล้วกันนะครับใครชอบนะไม่ได้แพงมากนะพี่นะไม่ได้แพงมากนะครับทักกันเข้ามาสอบถามราคากันได้นะพี่นะครับต่อมาเป็นนะครับพระสมเด็จนะครับอันนี้เป็นวัดระฆังนะครับวัดระฆังนะพี่นะนี่เลยฐานนะครับขีดใต้ขานะครับขีดใต้ขาหรือว่าฐานแซมพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่สวยงามนะพี่นะพิมพ์จะสวยงามเนื้อหาค่อนข้างเหลืองนะเหลืองมีความเป็นธรรมชาติเลยพี่นะผมซูมให้ดูนิดนึงแล้วกัน นะครับมีความเป็นธรรมชาตินะเห็นไหม นะครับมีความเป็นธรรมชาติเลย นะครับ องค์นี้ค่อนข้างเดิมสวยเก่านะครับ สวยเก่านะเป็นธรรมชาตินะผมให้ชมรอบๆเลยแล้วกันนะครับ ด้านหลังก็จะมีร่องรอยการแตกลายงาบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็มีน้ำมันตักอิ้วเนี่ยที่มันขึ้นมาเนี่ยปะทุขึ้นมาเลยนะครับ พระสวยมากๆนะพี่นะ ขอบข้างเนี่ยเห็นไหมนะครับ ฟอร์มสวยเดิมเลยไม่โดนฝนนะ ไม่โดนฝนนะ ขอบข้างไม่โดนฝนนะองค์นี้ถือว่าค่อนข้างฟอร์มดีเลยนะพี่นะเห็นไหมไล่ขอบลงไปนะไล่ขอบลงไปนะ เดี๋ยวคลิปนี้นะเป็นคลิปที่ลองเชิงก่อนอย่างเชิงก่อนนะ เดี๋ยวถ้ามีการสนอมตอกรับดีๆนะ ผมจะหาไม้มาชี้ให้ดูนะ นี่เลย นะครับเห็นไหมเดิมๆเลยพี่นะเดิมๆเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเก่าๆนะครับเห็นไหมดูดิเนื้อหาจะเป็นสองสีเลยเห็นไหมเป็นสองสีเลยนะเพราะว่าการที่ท่าน วางไว้บนหิ้งเนี่ยนะครับ ท่านเขาวางไว้แบบนี้นะพี่นะเจ้าของพระเขาวางบนหิ้งแบบนี้นะครับ และด้านบนเนี่ยจะถูกอากาศนะครับถูกอากาศถูกการเขาเรียกว่าพวกอะไรอะ จำพวกขี้ฟงขี้ฝุ่นเนี่ยผมก็ปัดออกบ้าง นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะพิมพ์มีหูเลย นะพิมพ์ใหญ่พระประธานหูปะบ่าเห็นไหมหูจะลงมาบ่าเลยนะเห็นไหมสวยเดิมไอ้เรื่องพิมพ์ทรงแล้วก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่การดูก็มีเบสิกบ้าง นะด้านหลังเนี่ยจะเป็นการที่เห็นไหมผมส่องให้ดู จะเป็นออกผงน้ำมันออกแบบน้ำมันตั้งอิ้วเลยนะเพราะว่า พระเนี่ยอายุเป็น100 ปี นะประมาณ150 ปีนะพี่นะเพราะว่าพระพวกนี้ นะครับ ที่ไม่ถูกอากาศเนี่ยนะครับ เนื้อหาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ใช้เวลาวางไว้นานๆนะครับเวลาวางนานๆนะพี่นะเห็นไหม นะครับ แล้วดูมวลสารนะขององค์พระนะ มีเม็ดดำเม็ดแดงนะเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ แล้วก็เม็ดแดงๆเม็ดเนี่ยดำๆแบบนี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเนื้อผงข้าวสุกนะเห็นไหม เนื้อผงข้าวสุกนะครับ ที่ท่านสมเด็จพระจันโตเนี่ยนะครับ ได้ นะครับฉันเสร็จนะครับ แล้วนำมาผสมนะครับกับเนื้อผงนะครับพุทธคุณนะผงมหาราชนะพวกผงปัทมังต่างๆนะครับ แล้วก็ผงอิทธิเจนะครับเนี่ยหลักๆก็จะเป็นพวกดินสอพองนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่า ปูนเปลือกหอยนะปูนเปลือกหอยมาตำผสมกัน แล้วก็นำมากดแม่พิมพ์นะเห็นไหม เนี่ยจะมีความเดิมสวยผมค่อยๆส่องให้ดูอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะนะครับค่อยๆส่องให้ดูแล้วกันนะครับ นี่เลยนะครับ เดิมๆเก่าๆนะครับ นี่เลยนะครับ เกศทะลุซุ้มนะเกศทะลุซุ้มนะครับ และซุ้มนะพี่นะซุ้มเนี่ยจะโยโย่กันไปด้านนี้เห็นไหม จะโยโย่กันไปนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก่อน นะครับ สร้างเป็นสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก่อน นะครับ แล้วองค์พระเนี่ยหรือว่าซุ้มพระเนี่ยจะโยโย่ไปแบบนี้ นะครับ แล้วองค์พระเนี่ยแม้ตั้งสวยงามนะครับ มีมิตินะครับ การวางแขนนะพี่นะดูดิพี่เนี่ยเห็นไหม นะครับการวางแขนเนี่ยถือว่าโอ้โหเลยไหมนะครับวิจิตรบรรจงมากๆนะครับเห็นไหมนะพระพวกนี้กดในบล็อกหินมิดโกนนะบล็อกหินมิดโกนนะครับเนี่ยเห็นไหมพระนิคมสวยเดิมธรรมชาติเลยนะผมส่องให้ดูนะครับขอบด้านข้างนะครับจะเป็นขอบสองสีนะบางองค์นี่มีไม้เศษไม้ไก่กุ๊กอยู่ด้วยเลยนะครับเศษไม้ไก่กุ๊กอยู่ด้วยเลยนะครับนี่เลยนะครับสอบถามกันได้นะครับไม่ได้แพงมากมายนะครับราคาแบ่งปันได้เลยนะพี่เห็นไหมดูเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับเห็นไหมเป็นเขาเรียกว่าเม็ดของดินกำแพงเพชรนะเป็นเม็ดแร่นะครับแดงๆนะครับที่สมเด็จพระพุทธจันโตเนี่ยผมรังสีนะลิ้นอาจจะพันกันบ้างขออภัยด้วยนะพี่นะครับก็ องค์นี้นะจบไปหนึ่งองค์นะครับแบ่งปันเลยนะองค์ที่สองนะทักให้เข้ามานะองค์ต่อมานะครับอันนี้ก็สวยเลยนะครับสวยเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น สมเด็จเหมือนกันนะครับอันนี้ พระพิมพ์ค่อนข้างสวยเดิมเลยนะครับนี่เลยนะครับสวยมากๆนะครับอันนี้ก็ผมไม่ค่อยรู้เลยว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับแต่ว่าเนื้อหาค่อนข้างเก่า นะครับเนื้อหาค่อนข้างเก่านะพี่นะค่อยๆร่วมศึกษาไปด้วยกันนะครับ ผมก็ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆนะครับก็ได้มาก็นำมาแบ่งปันให้พี่ FC ทุกท่านกันเลยนะครับเห็นไหมอันนี้นะครับจะแก่พวกเนื้อผงเห็นไหมจะแก่พวกเนื้อผงนะครับพวกเนื้อผงปูนเปลือกหอยดินสอพองนะครับอันนี้ถือว่าเนื้อหาหนึกนุ่มมากๆเห็นไหมมีมวลสารต่างๆมีให้เห็นชัดเจนนะเนี่ยขอบด้านข้างก็จะผ่านสภาพมาบ้างเห็นไหมเนี่ยด้านข้างเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมหน้าก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับหน้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่พระองค์เนี้ยนะครับไม่หักไม่ซ่อม นะครับใช้ดีอยู่อย่างหนึ่งไม่หักไม่ซ่อมนะครับพระองค์เนี้ยไม่หักไม่ซ่อมนะครับ พระองค์เนี้ยไม่หักไม่ซ่อมเห็นไหม พระจะค่อนข้างสวยเดิมนะครับเป็นธรรมชาติ นะครับเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย นะครับหากใครชอบนะรายการนี้ นะครับนะครับหากใครชอบรายการนี้นะครับผู้นิยมนะครับสะสมพระสมเด็จนะครับอนุรักษ์พระสมเด็จนะครับนี่เลยหรือว่าชมรมเราก็ แบ่งปันเลยพี่นะแบ่งปันเลยนะพี่นะแบ่งปันเลยนะครับใครชื่นชอบนะพระสมเด็จแบบนี้เลย นะครับใครชื่นชอบสนใจก็แบ่งปันนะครับเห็นไหมเก่าๆแล้วกันองค์นี้ไม่มีอะไรรีวิวให้มากมายนะเห็นไหมมีความสวยนะครับเป็นสี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะครับซุ้มก็จะโยแบบนี้อย่างที่ผมบอก นะเป็นพิมพ์ใหญ่โยๆแบบนี้เลยนะครับก็จะถูกกันฝน มาบ้างนะมาบ้างนะ ถูกกันฝนมาบ้างนะฝนขอบมาบ้างนิดนึง นะนิดนึงขอบข้างนิดนึงนะเห็นไหมนะครับหน้าจออาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะพี่นะนี่เลยนะครับมีการฝนมาบ้างนิดนึงนะเห็นไหม เนี่ยพระเดิมๆเลยนะครับด้านหลังก็ดูดิมีรอยคลื่นนะรอยคลื่นและกระดานนะรอยคลื่นและกระดานนะเพราะว่าพวกนี้นะครับจะเกิดจาก ครับสร้างจากบล็อกหินใบมีดโกนนะบล็อกหินมีดโกนนะเขาเรียกอย่างนี้นะเห็นไหมดูเนื้อผงนะได้เห็นด้านในนะได้ศึกษานะครับกับช่องกับคลิปใหม่นะหัวคลิปถือว่าเขาเรียกว่า พระสมเด็จองค์ครูนะครับ สมเด็จองค์ครูนำไปศึกษาได้นะพี่นะ เพราะว่าเป็นพระที่ผม ซื้อมาศึกษานะครับ ก็อยากจะแบ่งต่อนะครับ ไปต่อยอดกันนะพี่นะนะพี่นะ พระสมเด็จองค์ครูของผมเลยนะพี่นะ ต่อมานะพี่นะเป็นสมเด็จองค์นี้เลย นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อกนี่ใหญ่ตึงขึ้นมาเลยนะครับ อกเผยขึ้นมาสวยๆนะครับ เป็นพระที่ค่อนข้างสวยเดิมเนื้อเหลืองๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมขอบนี้เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะพี่นะนะครับ องค์พระเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะครับ แล้วขอบด้านข้างเป็น2ชั้นนะครับ เป็น2ขยักชั้นแบบนี้เลย นะครับ เป็น2ขยักชั้นแบบนี้เลยนะพี่นะนะครับเกศเนี่ยทะลุซุ้มขึ้นไปนะครับ มีคราบแป้งเดิมๆนะครับคราบแป้งรองพิมพ์นี่ติดอยู่เลยนะพี่ เห็นไหม นะครับด้านล่างหลังเนี่ยนะครับ จะเกิดร่องรอยนะเขาเรียกว่าร่องรอยออกเหมือนสังขยานะครับ ลักษณะเนี่ยจะเหมือนเขาเรียกว่าขนมสังขยาเคยถ้าใครเคยเห็นนะครับ หน้าของ เขาเรียกว่าขนมสังขยาเนี่ย จะเป็นรูๆพุนๆแบบเนี้ยนะ นะครับ ผมจึงเรียกว่าสมเด็จพิมพ์ นะครับ หลวงวิจารณ์นะครับ หลวงวิจารณ์นะครับ สมเด็จหลวงวิจารณ์นะพิมพ์หลังสังขยานะครับ รายการนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวยงามคมชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเดิมมากๆนะครับพระเดิมมากๆนะครับ จุดสังเกตนะพี่นะก็ดูให้ดูความคมของพระเกศให้มันแม่นนะพี่นะ นี่เลย นะครับ ความคมของพระเกศเนี่ยคมๆลึกๆขึ้นไปเลยเห็นไหมนะครับ เป็นแท่งๆนะครับ แล้วดูขอบซุ้มนะครับ จะค่อนข้างสวยเดิมนะค่อนข้างสวยนะครับ ไม่มีแบบว่าเขาเรียกว่า ไม่มีเบอร์นะจะลึกคมแบบนี้เลยนะครับ แล้วดูคราบแป้งนะ คราบแป้งรองพิมพ์ของเขาเนี่ยถือว่าเดิมสวยมากๆเห็นไหม นะครับนี่การวางแขนนะครับนี่เห็นไหมสวยเดิมๆในอกนี่เผยตึงขึ้นมานะครับนูนๆขึ้นมาเลยนะครับ เนื้อหานี่เก่าจัดเลยเห็นไหมเนื้อหานี่เก่าจัดนะ พระเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ขอบด้านข้างจะเป็นชั้นๆนะ ชั้นๆสวยๆแบบนี้เลย เป็นบางองค์นะ บางองค์ก็ไม่เป็นชั้นนะพี่ นะครับ นี่เลยด้านหลังก็จะเป็นคล้ายๆอย่างที่ผมบอกเนี่ย เหมือนสังขยาแบบนี้เลยนะครับ FC ท่านใดชอบสนใจนะครับ รายการ4รายการนี้ก็ทักเข้ามาได้เลยนะพี่นะ เดี๋ยวผมพยายามจะปรับกล้องให้มันชัดกว่านี้นะพี่นะ ปรับกล้องให้มันชัดกว่านี้นะเห็นไหมพระนี่คมสวยเดิมธรรมชาตินะ มีความเก่านะเห็นไหมมีความเก่าขององค์พระนะพี่เห็นไหมดูเม็ดเนี่ยไหมดูเม็ดเนี่ยเห็นไหม นะครับ มีเม็ดผงพุทธคุณลอยขึ้นมาเลยเห็นไหมนะครับ เห็นไหมดูดิเนี่ยเม็ดแร่นะครับแดงๆก็มีให้เห็นนะพี่เห็นไหมมีให้อะไรให้ศึกษาเยอะแยะนะพี่นะเม็ดดำๆนะ ตามฐานเนี่ยเห็นไหมมีความเก่าเดิมคมชัดสวยงาม และเป็นธรรมชาติด้วยนะครับสำหรับรายการนี้นะเห็นไหมดูเม็ดแร่ก็มีให้เห็นนะ เป็นผงนะพี่นะเดี๋ยวผมขอส่องนิดนึงแล้วกัน เป็นเม็ดผงนะผงพุทธคุณนะพี่เห็นไหมพี่ส่องดีๆ เห็นไหมเป็นเม็ดผงพุทธคุณนะพี่นะอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะ นะครับองค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเหมือนกันนะเป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์นะพี่นะครับใครชื่นชอบนะ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับอย่ารอช้านะครับเป็นพระที่ค่อนข้างเดิมเก่าสวยเลยนะพี่นะสีรายการนี้นะพี่นะครับใครสนใจ นะครับ สมเด็จสี่รายการนี้นะครับ ก็สามารถนะครับ ติดต่อเข้ามาทางไลน์เหมือนเดิมนะครับ 0972062344 นะครับ หรือโทรเข้ามาที่สายด่วนสายตรงนะพี่นะ 0917521784 เลยนะครับ จะเป็น EP ที่พระสมเด็จนะครับ องค์ครูนะครับ จะเป็น EP สมเด็จองค์ครูเลยนะครับ ร่วมศึกษาไปด้วยกันนะพี่นะ ก็จะแบ่งปันให้พี่ FC ทุกท่านนะครับ ที่ชอบสมเด็จนะครับ หรือว่าใจรักสมเด็จนะครับ สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสีนะครับ ท่านได้เก่งมากๆนะครับ ถือว่าเป็นพระนะครับ มหาชนนะครับ เป็นพระที่ใครๆหลายคนก็อยากจะศึกษานะพี่นะ นะพี่ ผมได้บ้านมานะพี่นะ ก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับ สี่องค์นี้นะครับ ใครชื่นชอบนะ ติดต่อเข้ามานะ เป็นพระที่ค่อนข้างเดิมนะ แบบนี้เลย ผมแกะกรอบมาให้ทุกองค์นะครับ เพื่อศึกษาง่ายๆนะครับ ใครสนใจนะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ บางขุนพรหมอกคุดนะครับ สมเด็จหลวงวิจารณ์นะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับ นี่องค์ที่ 1 2 3 4 นะครับ ว่ากันไปนะครับ นะครับ วันนี้ก็ขอกราบลาพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านไว้ก่อนนะครับ กับ EP ใหม่นะครับ ก็เป็นสมเด็จองค์ครูกันนะพี่นะ วันนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม